จบกิจในทางปฏิบัติก็คือจบจบกิจในการทำในอริยสัจ จบกิจในอริยสัจ จบกิจจบกิจเนี่ย ก็คือจบกิจในอริยสัจนะโยม คำว่าจบกิจจบกิจก็คือพระอรหันต์นั่นเอง ส่วนโสดาบันสกิทาอนาคายังไม่จบกิจนะเป็นพระอริยบุคคล เป็นพระอริยเจ้าแต่ผู้ที่จบกิจก็คือ ผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ผู้ที่ทำนิพพานให้แจ้ง ได้แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าจบกิจ อะไรถึงเรียกว่าจบกิจ จบกิจในที่นี้ก็คือจบกิจในในสิ่งที่ควรทำในกับกับอริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีอะไรบ้างทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหมทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับแห่งทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอริยสัจสี่ นะ ถ้าใครรู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ ทุกข์คืออะไรล่ะ ฮะทุกข์คืออะไรเห็นไหมก็เถียงกันอยู่ในไลฟ์สด ทุกข์คืออะไร ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังความเกิดความแก่ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ใช่ไหมความตายก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ เห็นไหม ความประสบกับสิ่งที่ไม่น่ารักใคร่น่าพอใจความไม่สบายกายไม่สบายใจสรุปแล้วอุปาทานขันธ์ทั้งห้านี่คือทุกข์ ถ้ายังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ท่านทุกข์แน่นอน นะมันจะเป็นอย่างนั้น แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องแยกออก ทุกข์ ต้องมาเรียนรู้ดีๆมันมีทุกข์ธรรมชาติ แล้วก็ทุกข์จรทุกข์จรเพราะอะไรล่ะ เพราะกิเลสตัณหา ทุกข์ธรรมชาติคืออะไรคือการแก่การเกิดแก่เห็นไหมชาติปิทุกขานี่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ ชราปิทุกขังมรณะปิทุกขังนี่ เห็นไหม ความแก่ความความเกิดแก่เจ็บ ตาย เป็นทุกข์ นี่เป็นทุกข์ธรรมชาติ ที่ทุกคนหลีกหนีไม่ได้เลยจะเป็นพระอรหันต์อะไรก็ตาม หลีกหนีไม่ได้คือสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าทุกข์ธรรมชาติทุกข์ประจำสังขาร แต่ทุกข์ที่มันเกิดจากกิเลสทีเนี้ยเกิดจากความ ความยึดถือ ก็คืออะไรล่ะทีเนี้ย ความพัดภาค นี่เป็นทุกข์ทุกจร ความประสบกับสิ่งที่ไม่น่ารักใคร่น่าพอใจความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมปรารถนา เห็นไหมความไม่สบายกายไม่สบายใจ มันก็ทุกข์ขึ้นมานี่เป็นทุกข์จร นะไม่มีใครหลีกหนีได้ คือแก่เจ็บตายเกิดมาแล้วก็มีแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ส่วนทุกข์เพราะความพลัดพรากมันมีไหมล่ะสำหรับพระอรหันต์ใช่ไหมไม่มีนะ หมด ใครจะพลัดพรากอะไรก็ไม่ทุกข์หรอก ไม่ได้ทุกข์เพราะความปรารถนา เห็นไหมปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สำหรับพระอรหันต์หมดแล้วหมดความปรารถนาแล้ว เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ว่าทุกข์โอ้มันมีทุกข์อย่างเงี้ย กับทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น ถ้าถ้าเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันมันเป็นทั้งหมดทั้งมวลเลย ถ้ายังมีความยึดมั่นอยู่แก่ก็เป็นทุกข์ ไม่ไม่ได้ทุกข์เพราะธรรมชาติเฉยๆนะทุกข์ใจด้วยเอามันแก่เนี่ย ทุกข์เพราะกิเลสด้วยเนี่ย มันเจ็บไข้นี่ก็ทุกข์ทุกข์ใจเข้าไปด้วยเนี่ยเพราะมันมีอุปทาน ถ้าหมดอุปทานแล้ว แก่เจ็บตายทำอะไรท่านไม่ได้ท่านท่านหมดอุปทานแล้วแก่เจ็บตายท่านทำอะไรท่านไม่ได้ เพราะท่านถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นออกหมดได้แล้ว เห็นไหม เนี่ยทุกข์ คำว่าทุกข์เนี่ย อะไรแหละคือกองทุกข์ ในอริยสัจก็คือขันธ์ทั้งห้านั่นเอง ขันธ์ทั้งห้าที่ประกอบไปด้วยอุปาทานนั่นเอง นี่คือกองทุกข์ ทำไมถึงเรียกว่ากองทุกข์เพราะว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันมีลักษณะธรรมชาติมันอยู่สามอย่างก็คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ท่านจึงเรียกว่าขันธ์ทั้งห้านี้คือกองทุกข์เพราะมันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงมันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ มันไม่สามารถบังคับบัญชามันได้ นี่ท่านจึงเรียกท่านจึงยกขันธ์ห้าว่าเป็นกองทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้นะเห็นไหมขันธ์ห้าใครทนอยู่สภาพเดิมได้ใช่ไหมมีตาก็เสื่อมมีหูก็เสื่อมมีจมูกก็เสื่อมมีลิ้นก็เสื่อมมีฟันก็เสื่อม เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เห็นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าทุกข์ นั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นทุกข์ถ้าใครเห็นอย่างนั้น เห็นแล้วก็เข้าใจธรรมชาติในในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับนั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นทุกข์ ไม่ใช่เป็นทุกข์นะเห็นทุกข์ ถ้าเป็นทุกข์มันก็เข้าไปเป็นในอาการถ้าเห็นทุกข์ก็คือไม่ได้เข้าไปเป็นในอาการคือเห็นธรรมชาติที่มันเป็น เนี่ย อริยสัจก็คือทุกข์ ทุกข์เป็นอย่างนี้นะเรารู้แล้วว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ อ่า อะไรล่ะ เป็นสิ่งที่ควรทำ เห็นไหม สัจจญาณกิจญาณอย่างเงี้ยกิจญาณก็คือสิ่งที่ควรทำกับทุกข์ ทำยังไงทำกับทุกข์ นะนั่นแหละเนาะ สมุทัย สมุทัยคืออะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ ก็คือการเข้าไปยุ่งกับอาการของทุกข์นั่นเอง การเข้าไปอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้มันเป็นอย่างนี้ในขันธ์ทั้งห้านั่นเอง การเข้าไปไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ในขันธ์ทั้งห้านั่นเองนี่คือเหตุสาเหตุให้เกิดทุกข์ ก็คือความเข้าไปอยาก ให้มันเป็นดังใจปรารถนาเรา หรืออะไรที่มันไม่ประสบ มันก็ไม่อยากให้เป็นอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นอย่างนั้นนี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ คือสมุทัยกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ความดับแห่งทุกข์ก็คือความดับไปแห่งตัณหานั้นๆเอง คือความดับไปแห่งกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่คือนิโรธ นิโรธก็คือความดับทุกข์ ส่วนข้อปฏิบัติก็คือมรรคนั่นเองศีลสมาธิปัญญาหรือไตรสิกขานั่นเองหรืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง <coughs> เนี่ย ถ้าใครรู้อย่างนี้แล้วเขาเรียกว่ารู้สัจจญาณ มีญาณรู้สัจจะความเป็นจริง รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้รู้ว่าสมุทัยเป็นอย่างนี้รู้ว่านิโรธเป็นอย่างนี้รู้ว่ามรรคเป็นอย่างนี้ ส่วนรอบที่สองแหละทีนี้เขาจะเรียกว่ากิจญาณเนี่ยกิจกิจนะทีเนี้ยกอไก่สลีจอจานนะทีเนี้ย ฟังดีๆนะว่าจบกิจคือจบยังไง กิจทีนี้รู้กิจก็เรียกว่ากิจญาณก็คือรู้ว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ อ่า สิ่งที่เรา เราต้องทำกับทุกข์คือกำหนดรู้นะไม่ใช่ไปละทุกข์นะ ส่วนมากปฏิบัติแล้วพากันไปละทุกข์นะแต่ที่จริงทุกข์มันมีอยู่แต่กำหนดรู้มันจะเข้าไปเป็นไม่ได้เข้าไปเป็นในอาการเหล่านั้นเพียงแค่กำหนดรู้ เห็นไหมทุกข์เป็นสิ่งที่ ควรรู้ควรกำหนดรู้ เห็นไหม ส่วนสมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละเสีย ไอ้ความอยากอยากให้ขันธ์ห้าเป็นอย่างนั้นอยากให้ขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไอ้ความอยากสองชนิดเนี่ย ที่มันเกิดมาจากกามตัณหาเนี่ย ควรละเสีย กามตัณหาก็ควรละเสียอย่างเงี้ย นี่กิจกิจที่ ที่เราจะทำกับ สมุทัยคือละ กิจที่เราจะทำกับนิโรธเนี่ย ก็คือการทำให้แจ้ง ซึ่งการ ดับลงแห่งทุกข์นั่นเองดับลงแห่งทุกข์คืออะไรคืออะไรคือดับลงแห่งตัณหา ดับลงแห่งเหตุแห่งเกิดทุกข์มันก็ไม่เกิดทุกข์แล้ว ความเหตุให้เกิดทุกข์มันดับลงไป มันถูกละไป มันก็กลายเป็นนิโรธนิโรธนี่ความเป็นสิ่งที่ ควรทำให้แจ้งให้ให้แจ้ง ให้มันให้มันแจ่มแจ้งให้มันเต็มรอบนิโรธ ส่วนมรรค ศีลสมาธิปัญญาเป็นสิ่งที่ควรทำให้เจริญเห็นไหมนี่คือนี่คือกิจ รู้รู้ว่ากิจเป็นอย่างนี้ เห็นไหม กิจญาณญาณคือรู้กิจคือรู้หน้าที่ที่จะต้องทำกับทุกข์รู้หน้าที่ที่จะต้องทำกับ กับ สมุทัยรู้รู้หน้าที่ที่จะต้องทำกับ อ่านิโรธรู้หน้าที่ที่จะต้องทำกับมรรค แล้ว นี่นี่นี่ตัวนี้มันจะบ่งบอกว่าผู้นั้น ว่าจบกิจหรือไม่จบกิจนะทีเนี้ยญาณที่สามเนี่ย รอบที่สามเนี่ยในอริยสัจเขาเรียกว่ากะตะญาณ กะตะญาณก็คือ ก็คือทำได้แล้วนั่นแหละ ทุกเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้กำหนดรู้ทุกได้แล้ว เห็นไหม สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละละได้แล้วนี่เห็นไหม นิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งทำให้แจ้งแล้วมรรคเป็นสิ่งที่ควรทำให้เจริญทำให้เจริญแล้วนี่เห็นไหม นี่นี่นี่ นี่มันจึงจะบ่งบอกว่าจบกิจ คือกำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ นิโรธแจ่มแจ้งแล้ว มรรคทำให้เจริญแล้ว นี่มันจะบ่งบอกว่า จบกิจ การเข้าถึง ความพ้นทุกข์ อ่า นี่จบกิจกิจอื่นที่จะต้องทำ ไม่มีอีกแล้ว เพราะทำกิจที่จำเป็นที่สุด ในการที่จะทำให้พ้นทุกข์เนี่ยทำจบแล้ว เห็นไหมทำจบแล้วทำกิจเนี่ยเขาเรียกว่าจบกิจ กำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ นิโรธแจ่มแจ้งมรรคเจริญอย่างเงี้ยเป็นมรรคสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเจริญขึ้นมานะ เนี่ยเขาจึงเรียกว่า จบกิจ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านปฏิญาณตนว่าได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็เพราะว่าท่านจบกิจในลักษณะอย่างเงี้ย แม้แต่พระอรหันต์ผู้เดินตามท่านไปก็ต้องจบกิจในลักษณะอย่างเงี้ย ต้องจบกิจในลักษณะอย่างเงี้ย ต้องกำหนดรู้ทุกข์ ไม่ใช่เข้าไป ขัดแย้งกับทุกข์ <laughs> กำหนดรู้ทุกข์ วิธีปฏิบัติง่ายๆคือท่านเรียนรู้ขันธ์ห้าท่านนั่นแหละ จะทำยังไงให้รู้และก็ยอมรับตามความเป็นจริงได้ไม่ส่งเสริมไม่ขัดแย้งนั่นแหละคือการเรียนรู้ทุกข์ พอเรียนรู้ทุกข์แล้ว ในขณะที่มันเรียนรู้ทุกข์อยู่เห็นกำหนดรู้ทุกข์อยู่นะ มันไม่เกิดตัณหาไม่เกิดการส่งเสริมไม่เกิดการขัดแย้งต่อขันธ์ห้า มันก็เป็นความดับแห่งทุกข์อยู่ในตัวของมัน และก็เป็นมรรคอยู่ในตัวของมันเป็นทางอยู่ในตัวของมัน นี่แหละ อาตมาจึงว่าโอ้ที่สุดของการปฏิบัติจริงๆคือการเข้ามาเห็นธรรมชาติของขันธ์ทั้งห้านะ ที่สุดแล้ว คนที่มาปฏิบัติจนกระทั่งถูกทางที่สุดคือการเข้ามาเห็นความจริงของขันธ์ทั้งห้า ไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเป็นอะไรเลย ไม่ได้ส่งเสริมไม่ขัดแย้งคือเห็นแต่ขันธ์ห้าเปลี่ยนแปลงเกิดดับเท่านั้น ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเราในขันธ์ทั้งห้า เห็นไหม ถ้าเห็นทุกข์มันจะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเราเลย ถ้ายังมีความรู้สึกว่าเป็นเรามันจะเป็นทุกข์ทันที อ่าผมท่านเริ่มงอกแล้วท่านจะถ้ามันรู้สึกว่าเป็นเราท่านจะทุกข์ทันทีเลยนะ ท่านมีความสุขความสุขนั้นเปลี่ยนท่านก็จะทุกข์ทันทีเลยเพราะ ท่านมีความรู้สึกว่าเป็นเราในความสุข ว่าเราสุขอย่างเงี้ย เห็นไหม พอความสุขนั้นเปลี่ยนท่านก็จะทุกข์ทันที แต่ที่เนี้ยถ้าผู้ใดทำกิจในทุกข์ ได้กำหนดรู้ทุกข์ได้สุขก็เปลี่ยนก็เรื่องของสุขก็เห็น ทุกข์เปลี่ยนก็เห็น เพราะมันไม่มีความเป็นเรา มันจะเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสว่าคำหนึ่งว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับ เห็นไหม ถ้าใครกำหนดรู้ทุกข์ได้ท่านจะเห็นแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะขันธ์ทั้งห้ามันเปลี่ยนแปลงมันทำงานอยู่ตลอดเวลา อายตนะไม่เคยว่างเลย เดี๋ยวเห็นทางตา เดี๋ยวได้ยินทางหู เดี๋ยวได้ดมกลิ่นเดี๋ยวได้ลิ้มรสเดี๋ยวได้สัมผัสมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของมันอยู่นั่นแหละทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับสุขเกิดสุขดับทุกข์เกิดทุกข์ดับเฉยๆเกิดเฉยๆดับ ท่านก็จะเห็นแค่นั้นเห็นสิ่งที่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับของมันอยู่นะ เนี่ยเห็นทุกข์เห็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปหมายเอาแต่ความไม่สบาย กายไม่สบายใจอย่างเดียวนะไอ้ทุกข์เนี่ย ทุกข์คือสุขก็ยังทุกข์เลยเอา นี่คือคนเห็นทุกข์จริงๆเห็นแม้กระทั่งสุขนี่เป็นทุกข์เอา ไม่ใช่เห็นแต่ความอึดอัดคับแค้นความความไม่พอใจความพอใจไม่ใช่เห็นแค่นั้นนะ คือเห็นแม้กระทั่งความสุขความสุขเปลี่ยนนี่ก็คือทุกข์นั่นน่ะ สุขนี่ก็ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้นั่นแหละคือเห็นทุกข์ ถ้าท่านเห็นสุขเปลี่ยนนั่นแหละคือเห็นทุกข์เห็นทุกข์เปลี่ยนนั่นแหละคือเห็นทุกข์ เห็นเฉยๆเปลี่ยนนั่นแหละคือเห็นทุกข์ เห็นคือเห็นมันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ รูปก็เหมือนกันรูปภายนอกรูปภายในนี่ อายตนะเนี่ยเห็นไหม รูปภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย รูปภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรส เห็นไหม ท่านก็จะเห็นแต่สิ่งที่มันเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับของมันอยู่อย่างนั้น เนาะ ถ้าเห็นน่ะมันก็ไม่มีตัณหา เห็นไหมถ้าเห็นมันเฉยๆน่ะมันไม่มีตัณหาถ้ารู้มันเฉยๆไม่มีตัณหา แต่ถ้ารู้แล้วมันมีความปรารถนาอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้อยากทำให้มันเป็นอย่างนั้นอยากทำให้มันเป็นอย่างนี้นั่นแหละตัณหา นั่นแหละตัณหานะ ให้จำไว้เลยนั่นแหละคือท่านเข้าไปร่วมกับกระบวนการของทุกข์แล้วท่านติดกับมันแล้ว แต่ท่านถ้าท่านรู้มันเฉยๆเห็นลักษณะธรรมชาติมันเปลี่ยนมันเกิดมันดับนั่นแหละคือท่านไม่ได้เข้าไปเป็นทุกข์นั่นน่ะ ไม่ได้เข้าไปเป็นทุกข์นั่นน่ะนะ นั่นแหละคือพ้นทุกข์เข้าใจไหม นั่นแหละคือพ้นทุกข์พ้นทุกข์ก็คือไม่เข้าไปเป็นในอาการของมัน นั่นแหละเขาเรียกว่าพ้นทุกข์ผู้ไม่เข้าไปหาผู้ไม่ออกไปเพลิน ผู้ไม่เข้าไปหา คือผู้พ้นผู้เข้าไปหาคือผู้ไม่พ้น เห็นไหม ถ้าท่านท่านเข้าไปเพลินในอาการของขันธ์นั้นท่านทุกข์ ถ้าไม่เข้าไปเพลินในอาการของขันธ์คือไม่ทุกข์เอา คือรู้ทุกข์ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ รู้กับเป็นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ อ่าเป็นกับเพลินอย่างเงี้ย ยึดกับไม่ยึดอย่างเงี้ยนะ ท่านวางของหนักลงเสียแล้วนะไม่ใช่ท่านทำลายของหนักนะท่านวางของหนักลงเสียแล้วพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระอรหันต์ท่านวางของหนักวางขันธ์ห้าลงเสียแล้วทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกไม่ใช่มันไม่ใช่ท่านทำลายของหนักลงหมดท่านท่านทำลายของหนักหมดแล้วไม่ใช่ขันธ์ห้ามันมีอยู่ แต่ท่านวางมันได้หมดแล้ววางด้วยสติปัญญาของท่านวางได้หมดแล้ว หรือแม้กระทั่งรากคือตัณหา เห็นไหม ถอนได้แม้กระทั่งราก โครงเรือนเราก็รื้อเสียแล้วยอดเรือนเราก็พังเสียแล้ว ถอนตัณหาได้กระทั่งราก ถอนความต้องการความปรารถนาออก ได้หมด นั่นแหละ ไม่ใช่ท่านไปทำลายขันธ์ห้านะ คือท่านวาง ไม่ยึดมั่นด้วยอุปาทาน นั่นแหละคือพ้นทุกข์ ขันธ์ห้านั้นมีอยู่มันเป็นอยู่อย่างนั้นของมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธาตุ ตามธรรมชาติของมันถ้าไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ มันก็แค่นั้น คือพ้นก็คือพ้นออกจากมันอย่างถาวรเขาเรียกว่าพ้นทุกข์ พ้นก็คือไม่หยิบฉวยเอามันขึ้นมาอีกแล้ว เลิกโง่แล้ว ว่างั้นเถอะ เลิกโง่อย่างถาวรน่ะพระอรหันต์น่ะนะ ให้เอาง่ายๆเลย เลิกโง่อย่างถาวรก็คือมีวิชา วิชาเกิดขึ้นแล้ว นะวิชาเกิดขึ้นแล้ว พอมีวิชาอวิชชาก็ไม่มี นะให้จำไว้เนาะ พอเฝ้า เคยภาวนา สังขาร